สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเรา ก็มีเคล็ดลับอาหารเพื่อสุขภาพมาฝากกันค่ะ 12 เห็ดมีคุณประโยชน์ ช่วยต้านโรคมากมายหลากหลายชนิดค่ะ เห็ดนั้นมีมากมายหลากหลายชนิด และมีประโยชน์ที่แตกต่างกันไปค่ะ และวันนี้ทางช่องของเราจะพาทุกท่านไปดูประโยชน์จากการทานเห็ดกันค่ะ จะมีเห็ดชนิดใดกันบ้างนั้น ไปดูกันเลยค่ะ 1. เห็ดหอม หรือเห็ดชิตาเกะ ชาวจีนยกให้เป็นเห็ดหอมเป็นอาหารต้นตำรับอมตะ เป็นยาอายุวัฒนะ เพราะช่วยลดไขมันในเส้นเลือด เพิ่มภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัสและมะเร็งด้วยค่ะ มีกรดอะมิโนถึง 21 ชนิด มีวิตามิน B1 B2 สูง และยังมีวิตามินดีสูงค่ะ ช่วยบำรุงกระดูกและมีปริมาณโซเดียมต่ำ เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคไตค่ะ ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง ลดความเป็นกรดในกระเพาะอาหาร และยังช่วยบำรุงกำลังบรรเทาอาการไข้หวัดได้อีกด้วยค่ะ 2. เห็ดกระดุม หรือเห็ดแชมปิยอง รูปร่างกลมมน คล้ายกระดุมที่มีขนาดใหญ่ ผิวเนื้อนวล มีให้เลือกทั้งแบบสด หรือแบบบรรจุกระป๋องค่ะ ช่วยรักษาและป้องกันการเกิดมะเร็งเต้านมมากที่สุด สารบางอย่างในเห็ดชนิดนี้ ไปช่วยยับยั้งเอนไซม์อะโรมาเทส ทำให้เกิดการยับยั้งการเปลี่ยนฮอร์โมนเอนโดรเจน เป็นฮอร์โมนเอสโตรเจน ในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน เมื่อร่างกายผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนได้น้อยลง ก็ลดโอกาสการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งเต้านมให้น้อยลงตามไปด้วยค่ะ 3. เห็ดฟาง เป็นเห็ดที่ขึ้นได้ดีในธรรมชาติ จึงนำมาปรุงเป็นอาหารกันอย่างแพร่หลาย แต่หลายคนไม่รู้ว่าเห็ดฟางนั้น มีสรรพคุณดีๆแบบนี้ด้วยค่ะ มีวิตามินซีสูง ทานแล้วช่วยป้องกันโรคเหงือก เลือดออกตามไรฟัน ช่วยป้องกันการเติบโตของไวรัส ที่ทำให้ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ค่ะ มีกรดอะมิโนสำคัญอยู่หลายชนิด หากทานเป็นประจำ จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ลดการติดเชื้อต่างๆ ช่วยลดความดันโลหิต ทางแพทย์แผนโบราณจัดให้เห็ดฟางนั้นเป็นเภสัชวัตถุที่มีรสเย็น จึงช่วยบำรุงร่างกาย ช่วยย่อยอาหาร บำรุงโลหิต บำรุงกำลัง บำรุงตับ แก้ร้อนใน แก้ช้ำในค่ะ เห็ดฟาง 100 กรัม ให้พลังงาน 35 กิโลแคลอรี่ และมีไขมันเพียง 0.2 กรัม แต่เป็นอาหารไขมันต่ำ แคลอรี่น้อย และไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะ 4. เห็ดหูหนูขาว มีคุณประโยชน์คล้ายๆกับเห็ดหูหนูดำค่ะ แต่การออกฤทธิ์ของเห็ดหูหนูขาว จะออกฤทธิ์ที่ปอดและกระเพาะอาหารค่ะ ส่วนเห็ดหูหนูดำจะออกฤทธิ์ที่ไตและตับ แต่อย่างไรก็ตาม จัดเป็นสุดยอดของเห็ดเช่นเดียวกันค่ะ ช่วยบำรุงปอด หยุดอาการไอที่เกิดจากปอดแห้ง ไอมีเสมหะปนเลือด บำบัดอาการอ่อนเพลีย แก้ไอ เสมหะปนเลือด อาการร้อนใน ชะลอความเสื่อมของเซลล์ เสริมภูมิคุ้มกัน ลดอาการหลอดเลือดหัวใจขาดและตีบ มีฤทธิ์ต้านมะเร็ง ลดอาการแทรกซ้อน ภายหลังจากการฉายแสงรักษามะเร็ง มีฤทธิ์สงบประสาทช่วยให้นอนหลับค่ะ 5. เห็ดหูหนูดำ รสสัมผัสกรุบกรุบกรอบกรอบจากดอกเห็ดที่มีลักษณะคล้ายแผ่นวุ้น ทำให้หลายคนชอบทาน และยังพกประโยชน์มาอีกเพียบเลยค่ะ มีคุณสมบัติที่เย็นกว่าเห็ดหูหนูขาวค่ะ จึงช่วยรักษาโรคร้อนใน แก้เจ็บคอ หยุดเลือดออก เช่น ปัสสาวะเป็นเลือด ประจำเดือนมากผิดปกติ ริดสีดวงทวาร โรคบิดค่ะ ให้นำไปต้มกับน้ำตาลจิบเป็นชาแก้ไอได้ เป็นยาบำรุงเลือดและพลัง รักษาโรคโลหิตจาง แก้อาการท้องเสีย โรคริดสีดวงทวาร ช่วยขับลมในกระเพาะอาหาร มีสารอะดีโนซีน ช่วยลดความเข้มเหนียวของเลือด จึงลดความเสี่ยงภาวะเส้นเลือดอุดตันหลอดเลือดสมองและหัวใจค่ะ 6. เห็ดผู้มาลา หรือเห็ดหัวลิง เพิ่มความสามารถภูมิคุ้มกัน ยับยั้งเซลล์มะเร็ง รักษาโรคแผลเรื้อรัง และอักเสบในกระเพาะในลำไส้ส่วนต้น รักษามะเร็งในกระเพาะและในหลอดอาหาร น้ำต้มสกัดการย่อยอาหารดีขึ้น เห็ดหัวลิงแห้ง บำบัดอาการอ่อนเพลียอ่อนล้า ที่เกิดจากการวิตกกังวลค่ะ 7. เห็ดเข็มเงินเข็มทอง ถ้ากินเป็นประจำ จะทำให้ตับแข็งแรง ช่วยรักษากระเพาะและลำไส้อักเสบเรื้อรัง เห็ดเข็มทองมีสารสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง มีคุณสมบัติในการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของสิ่งมีชีวิตค่ะ 8. เห็ดเถาะหรือเห็ดถอบ นิยมกินคือแกงเผ็ด เวลาเคี้ยว และทำให้รู้สึกกรอบมัน เพราะเห็ดเผาะกรอบข้างในกรวง เวลาเคี้ยวและดังเผาะทุกๆครั้ง นิยมกินเห็ดระยะที่อ่อนอยู่ โดยนำไปแกงคั่วหรือผัด หรือกินสดเป็นผักจิ้มน้ำพริก รักษาบาดแผล ทำให้กระชุ่มกระชวย บำรุงร่างกาย ชูกำลัง แก้ช้ำในค่ะ 9. เห็ดขอนขาวหรือเห็ดมะม่วง เป็นยาบำรุงร่างกาย บำรุงกำลัง แก้ไข้พิษ ช่วยให้ระบบการขับถ่ายทำงานดีขึ้นค่ะ 10. เห็ดหลินจือ รักษา 3 ระบบหลัก คือ 1. ทางเดินอาหาร โรคกระเพาะ โรคแผลในลำไส้ ท้องผูก อาหารไม่ย่อย ริดสีดวง 2. หายใจ บรรเทาอาการไอ ลดเสมหะ ปอดอักเสบ ภูมิแพ้ และ 3. ไหลเวียนโลหิต โรคความดันโลหิตสูงและต่ำ เบาหวาน เส้นโลหิตตึงตัว อาการปวดหัวข้างเดียว ระดูไม่ปกติ ลดคอเลสเตอรอลในเลือดค่ะ 11. เห็ดโคนหรือเห็ดปลวก ช่วยให้เจริญอาหาร บำรุงกำลัง แก้บิด แก้คลื่นไส้ อาเจียน แก้ไอ ละลายเสมหะ การทดลองทางเภสัชศาสตร์พบว่า น้ำที่สกัดจากเห็ดโคนสามารถยับยั้งเชื้อโรคบางชนิดเช่น เชื้อไทฟอยด์ 12 เห็ดกระด้าง ยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็ง ใช้สังเคราะห์สารประกอบสเตียรอยด์ที่มีบทบาทในการควบคุมร่างกายของคนเรา บำรุงกำลังและกายค่ะ สำหรับเห็ดกระด้างสดหรือแบบแห้ง สามารถนำมาต้มกับน้ำจนเดือด ให้ผู้ที่มีร่างกายอ่อนเพลียจากการทำงานหรือที่ไม่แข็งแรง เนื่องจากเพิ่งฟื้นจากไข้ทานค่ะ สมรรถภาพทางเพศไม่ค่อยจะดี รับประทานทั้งน้ำและเนื้อเห็ดเป็นประจำ จะทำให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ จากงานวิจัยพบว่าแคปซูลจากสารสกัดเห็ดกระด้าง สามารถลดไขมันในเลือดของผู้ป่วยเบาหวาน และผู้ติดเชื้อ HIV ได้ผลดีค่ะ ทำให้ผู้ป่วยมีอายุยืนยาวต่อไปได้อีก สำหรับราคาของเห็ดกระด้างค่อนข้างสูงกว่าเห็ดพื้นเมืองชนิดอื่นๆ จึงได้รับการพัฒนาเพื่อการเพาะปลูกขายค่ะ แต่อย่างไรก็ดี เราก็ได้รู้แล้วค่ะว่าการทานเห็ดนั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไร และยังสามารถช่วยยับยั้งการเกิดโรคต่างๆได้อีกด้วย ทานเห็ดได้ทั้งความอร่อย และช่วยในเรื่องของสุขภาพได้อีกด้วยค่ะ เมื่อรู้แบบนี้แล้ว ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ 12 เห็ดมีคุณประโยชน์ ช่วยต้านโรคมากมายหลากหลายชนิดค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลไข่เจียว คุณผู้ชมที่รับฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ